ก็ได้ความรู้นะครับ18 นาทีนะฮะ
เนาะ อยากเอาพลังมาให้นะคะว่าถ้าครูบอสพี่อูหรือพี่รุ่งหรือครูพี่ป่านหรือน้องดาหรือเลขาโบหรือใครอีกหลายๆคนทำได้ หรือแม่การนี่ไงปังสุดๆถ้าคนเหล่านี้ทำได้คุณเชื่อครูเถอะยังไงคุณก็ทำได้เขาไม่ได้เก่งกว่าคุณเลยนะคะเชื่อครูเพราะครูอยู่ตรงนี้ไม่มีใครเก่งกว่าคุณเลยแต่สิ่งที่ครูเห็นคือเขาเชื่อครูสุดใจแล้วทำแบบสุดพลังถ้าอะไรที่ครูพูดไปแล้วไม่ดีหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องเชื่อก็ไม่ต้องทำคุณใช้วิจารณญาณไงคะโอเคไหม
น่า
เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะสำเร็จได้ยังไงถ้าผู้นำเราอะค่ะนำเราไปผิดทางเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณจะสำเร็จถ้าคุณจะขายของดีถ้าคุณอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นคุณต้องหาผู้นำที่คนส่วนใหญ่อะค่ะไม่ต้องส่วนใหญ่หรอกคนทั้งแบรนด์นะคะเขาพูดถึงในทางแบบไหนแล้วมีส่วนไหนไหมที่พูดในทางไม่ดีอะค่ะคุณลองไปสแกนดูได้เลยนะคะเนาะอ่ะพี่อูจะแถมอีกเพลงหนึ่งก่อนจบนะคะอ่ะ
ไม่อาจทำให้ใจ ของเรานั้นเปลี่ยนผัน สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเพื่อนจะมีเราและนายเสมอ จากวันนี้จะมีเรา และนาย จะจำไว้ตลอดไป
ไม่ทิ้งกัน
หากมีเรา จะมีนาย รวมทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกันคือเพื่อนตายตลอดไป คือเพื่อนกัน คือเพื่อนตายตลอดไป
ขอบคุณค่ะลากันไปด้วยเพลงนี้สัวัสดีค่ะ
สวัสดีคร บสวัสดีครับ